เย่เชนฮัมเพลงและพูดอีกครั้ง โอ้ อย่างไรก็ตามคุณสามารถเปิดเผยข้อความถึงเขาในเวลาที่เหมาะสม ซองวอนติ้งรีบถาม ข่าวอะไร เย่เชนยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า แค่พูดว่าฉันขอให้คุณมาแทนที่ฉัน พูดง่ายๆก็คือบอกพวกเขาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในนิวยอร์กเป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซองวอนติ้งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นใน นิวยอร์กในตอนนั้น แต่หลังจากได้ยินสิ่งที่เย่เชนพูดเธอไม่ได้ถามอะไรมากและพูดด้วยความเคารพ ตกลงอาจารย์เย่เมื่อฉันพบลุงของคุณฉันจะส่งประโยคนี้ให้พวกเขาในเวลาที่เหมาะสม เย่เชนเตือน อัญญประกาศคู่ อย่าลืมพูดถึงมันก่อนที่เขาจะถามข้อมูลคุณและดีที่สุดคือก่อนที่เขาจะถามคุณเกี่ยวกับฉัน บอกเขาไปตรงๆว่าหลังจากที่คุณพูดแบบนี้ไม่ว่าเขาจะเตรียมเงื่อนไขอะไรให้คุณก็ตาม แน่นอน เขาจะเพิ่มเป็นสองเท่าชั่วคราว อัญญประกาศคู่ เย่เชนรู้ดีอยู่ในใจของเขาว่าแรงจูงใจของลุงในการไปเยี่ยมซองวอนติ้งคืออะไร เขาแค่ต้องการค้นหาตัวตนของเจ้าของเม็ดยาฮุยชุนและขอยืนยันว่าเจ้าของเม็ดยาฮุยชุนเป็นคนเดียวกับคนที่ช่วยชีวิตครอบครัวของแอนในนิวยอร์กหรือไม่ ตอนนี้เขามาถึงประตูแล้ว ฉันอาจยอมรับสิ่งนี้อย่างไม่เห็นแก่ตัวเพื่อให้พวกเขามั่นใจได้ว่าคนที่ช่วยชีวิตพวกเขาคือเจ้าของยาฮุยชุนด้วยวิธีนี้พวกเขาสามารถรวมตัวตนของทั้งสองลึกลับได้ คนให้เป็นหนึ่งเดียว สำหรับตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาพวกเขาจะไม่สามารถค้นพบได้อย่างแน่นอน เมื่อถึงเวลาในอนาคตฉันจะพบพวกเขาโดยธรรมชาติและบอกพวกเขาอย่างเปิดเผยว่าฉันคือบุคคลลึกลับที่รวมเป็นหนึ่ง เมื่อถึงเวลานั้นตัวตนที่แตกต่างกันทั้งสามนี้ในหัวใจของครอบครัวแอนจะรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ จุดจุดจุด หลังมื้อเที่ยงเมื่อแอน Chongqiu ไม่รู้วิธีเปิดความก้าวหน้าของซองกรุ๊ปผู้ช่วยของซองวอนติ้งก็เรียกเขากลับมา ทางโทรศัพท์ผู้ช่วยของซองวอนติ้งพูดกับเขาว่าคุณอันประธานซองของเรามีเวลา ยี่สิบ นาทีเพื่อพบคุณตอน หกโมงเย็นวันนี้ คุณต้องการนัดหมายในช่วงเวลานี้หรือไม่ ในฐานะลูกชายคนโตของแอน Chongqiu ไม่ว่าเขาจะไปเยี่ยมเจ้านายของบริษัทใดก็เป็นไปไม่ได้ที่อีกฝ่ายจะกำหนดเวลาให้เขาและให้เวลาเขาเพียง ยี่สิบ นาทีสำหรับการประชุมนี่เป็นครั้งแรกสำหรับซองวอนติ้ง อย่างไรก็ตามในขณะนี้แอนชงกีอูไม่ได้ไม่พอใจเขาพูดอย่างมีความสุข ไม่มีปัญหาโปรดนัดฉันฉันต้องไปถึงซองกรุ๊ปก่อนหกโมงเย็นตอนบ่ายห้าโมงครึ่งแอนชงกีอู ไปเขามาถึงซองกรุ๊ปแล้วและหลังจากรออยู่ที่ห้องรับรองเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง ผู้ช่วยของซองวอนติ้งก็เข้ามาและพูดกับเขาว่าคุณอันคุณส่งพบคุณโปรดมากับฉันแอนชงกีอู รีบยืนขึ้นเธอพูดว่าขอบคุณผู้ช่วยพาแอนชงกีอูไปที่สำนักงานของซองวอนติ้งและพูดกับซองวอนติ้งว่าประธานาธิบดีซองคุณแอนชงกีอูอยู่ที่นี่ ซองวอนติ้งเงยหน้าขึ้นมองที่อัน Chongqiu ยิ้มและพูดว่าคุณอันเราพบกันใหม่ แอนชงกีอูเมื่อเห็นซองวอนติ้งแล้วยิ้มอย่างสุภาพและพูดว่าสวัสดีคุณซองเราพบกันอีกครั้ง ขอบคุณที่สละเวลาจากตารางงานที่ยุ่งของคุณมาพบฉันซองวอนติ้งยิ้มและพูดว่ายินดีต้อนรับแอนชงกีอูนั่งลงที่บริเวณโซฟาในขณะที่ตัวเขาเองนั่งตรงข้ามกับอัน Chongqiu และถามอย่างอยากรู้อยากเห็นฉันไม่รู้ว่าทำไมคุณอันถึงมาหาฉันในครั้งนี้คุณมีธุระอะไรคุณหญิงคราวที่แล้วที่ยาหุ้ย ชุนการประมูลแอนโมค่อนข้างกระทันหันและละเมิดกฎการประมูลดังนั้นฉันจึงอายเล็กน้อยเสมอแต่ฉันมาที่นี่ในวันนี้เพื่อขอโทษคุณและเจ้าของเม็ดยาหุยชุนที่อยู่ข้างหลังคุณซองวอนติ้งพร้อมรอย ยิ้มเขากล่าวว่านายอันไม่จำเป็นต้องเดินทางพิเศษเพื่อขอโทษสำหรับเรื่องนี้ การประมูลได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพฤติกรรมของคุณแล้วคุณได้จ่ายราคาที่สอดคล้องกันสำหรับพฤติกรรมของคุณในเวลานั้น ดังนั้นจึงมีไม่จำเป็นต้องขอโทษสำหรับเรื่องนี้ อัน Chongqiu ตบริมฝีปากของเขาอย่างลับๆแต่เขาไม่คาดคิดว่าซ่งต้องการจะซื่อสัตย์และเธอต้องการขอโทษที่แสดงท่าทีที่ด้อยกว่าของเธอแต่เธอไม่แม้แต่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองโค้งคำนับหัวของเธอ ในความเป็นจริงซองวอนติ้งนับถือแอนชงกีอูในใจของเธอความเคารพนี้ไม่เกี่ยวกับสถานะของเขาในฐานะลูกชายคนโตของแอนแต่เพราะเขาเป็นลุงของเย่เชน สำหรับเย่เชนแล้วซองวอนติ้งรู้สึกมานานแล้วว่าไม่มีอะไรจะตอบแทนและเธอต้องเคารพผู้อาวุโสของเย่เชนเป็นธรรมดา แต่ปัญหาคือเย่เชนยังไม่ได้วางแผนที่จะจำครอบครัวของแอน ดังนั้นซองวอนติ้งจึงไม่กล้าที่จะสุภาพกับแอนชงกีอูเพราะแอนชงกีอูรู้ว่าเขาจะก้มหัวแม้ว่าเขาจะมาถึงประตูการประมูลครั้งก่อน ถ้าเขาสุภาพเขาจะสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติอย่างแน่นอน ในขณะนี้แอนชงกีอูไม่กล้าที่จะโกรธหรือไม่พอใจเลยดังนั้นเขาจึงได้แต่ยิ้มและถามอย่างระมัดระวัง คุณซองขอบอกความจริงกับคุณว่าแอนชื่นชมเจ้าของยารีจูเวเนชั่นพิลเสมอที่ประมูลพ่อของฉันป่วยหนักและต้องการยาที่ดีเพื่อรักษาเขาอย่างเร่งด่วน ดังนั้นฉันจึงรู้สึกกระทันหันเล็กน้อยเพราะความใจร้อนของฉัน ฉันหวังว่าคุณซ่งจะช่วยฉันอธิบายเรื่องนี้ให้เขาฟังและขอการให้อภัยจากเขา ซองวอนติ้งยิ้มและพูดว่า คุณแอนกำลังคิดมากสิ่งที่คุณทำผิดกฎการประมูลในวันนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับเขาตรรกะนี้เหมือนกับกฎจราจรที่แผนกควบคุมการจราจรกำหนดขึ้นแต่ถ้าคุณชนคนขณะขับรถไม่จำเป็นต้องรายงานแผนกควบคุมการจราจร แผนกขอโทษและไม่จำเป็นต้องได้รับการให้อภัยจากแผนกควบคุมการจราจร อัน Chongqiu รู้สึกเหมือนถูกเตะกลับไปที่จุดนั้นซ้ำๆ เหมือนฟุตบอล เนื่องจากการทำซ้ำหลายครั้งเขายังคงรวบรวมความกล้าหาญและพูดว่าคุณส่งให้ฉันบอกคุณตามตรงฉันมีบางอย่างที่ฉันต้องการจะตรวจสอบกับเจ้าของยาฮุยชุนด้วยตนเองฉันหวังว่าคุณจะแนะนำฉันได้ ไม่ว่าครอบครัวอันจะจดจำความใจดีของมิตรซ่งหรือไม่ก็ตาม ซ่งวอนถิงเม้มริมฝีปากของเธอแล้วพูดอย่างจริงจังนายอันไม่ใช่ว่าฉันไม่ต้องการช่วยคุณแต่เป็นสุภาพบุรุษที่คุณต้องการ ดูออกไปตั้งแต่การประมูลครั้งล่าสุดจินหลิง ออกจากจินหลิงเหรออัน Chongqiu รีบถามถ้าอย่างนั้นคุณซ่งรู้จักชื่อของสุภาพบุรุษคนนี้หรือไม่ซ่งต้องการส่ายหัวฉันไม่รู้ แอนชงกีอูถามอย่างสงสัย มิสซองสุภาพบุรุษคนนี้ร่วมมือกับซองกรุ๊ปของคุณคุณประมูลยารีจูเวเนชั่นพิลของเขาและคุณยังรวบรวมเงินจำนวนมากที่ขายได้ด้วยด้วยความร่วมมืออย่างใกล้ชิดเช่นนี้ คุณจะไม่รู้ความจริงของเขาได้อย่างไร หากคุณซ่งสามารถชี้แนะได้ครอบครัวแอนจะพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อตอบแทนอย่างแน่นอน ซ่งหวังถิงตอบกลับนายมังกรไม่เคยเห็นจุดจบและตระกูลซ่งของฉันโชคดีที่ได้รับการคัดเลือกจากเขาเพื่อจัดการประมูลฮุยชุนดันให้เขาคุณจะหาตัวตนที่แท้จริงของเมอร์ได้อย่างไร สำหรับเงินทุนที่คุณพูดถึงเกี่ยวกับการประมูลถ้าฉันบอกคุณว่าเงินยังคงอยู่ในบัญชีของการประมูลและเมอร์มีไม่เคยพรากมันไปเชื่อไหม